ได้
ตอนนี้นะฮะการทำ นะรั้วล้อมต้นหมากคร้อนะฮะเดินทางมาถึง
ทิ้งเลย
โค้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม
อืม
ตรงตรงนี้มัน เออก็ยังหักลงนี่ครับ นี่หักลง
สวนะ
แต่ว่าต้องแก้ไขตรงนี้แหละ
สว นี่สว
รีบไปไหนเนี่ย
โอ้นี่ยาวจังปุ๊บ
คุณไหนรีบ
เอานี่นี่นี่อันนั้นจะเย็บข้างล่างบอก
เออ มันยาวก็ก็ขึ้นไป
ตรงนี้ที่เห็นตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจทุกคน คือตรงนี้ทีมก็จะทำพญานาคองค์สีขาวตรงนี้ ของแม่จำนี่นะคะแต่ยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยว
ก็ พ่นสีขาวก็พ่นสีขาวเสร็จแล้วก็ใบโพลง ค่อยๆล้อค่อยๆล้อเดี๋ยวร่มตรงไหนก็ร้อยตรงนั้น นี่ก็จะเป็นอะไรที่ แปลกหูแปลกตา จริงๆในใจเนี่ยอยากให้ไปโพนย้อยจากบนต้นคอ
หืม
ย้อยลงมาน่ะคือในความคิดนะ
บนต้นคอเลยเหรอ
ใครมาก็มาผูกต่อผูกต่อได้ประมาณเนี้ย เราก็ผูกประมาณที่แบบเราดึงถึงอ่ะ
อ๋อ
อ่าเราเรา เราหย่อนลงมาให้ เอฟ ซี ที่มาได้ดึงถึงความ ที่เล่นเปิดของป้าแหละ แต่ใครมาก็มาร้อยต่อก็ได้เลยประมาณเนี้ย
ก็ได้
ความคิดนะ ต้นคอจะกลายเป็นต้นโพไปเลย
อืม
ต้นโพเงินโพทองนะอลามไปหมดแล้วโพนคอเนี่ย
น้องนี่
ถ้าจะหาสีเขียวไม่ได้ แต่ว่าถ้าถ้าใบมันร่วงหมดเนี่ยก็ เหลือแต่เหลือแต่ใบโพนะเพราะใบโพไม่ร่วง
โอ
วัสดุที่ตรงนี้
้ อาหารแมว อาหารแมวก็ดีใจบอก เขากินอะไรเงี้ย
อาจจะมีของอย่างอื่นด้วย
สวยนะสวยนี่ตรงเนี้ยถ้าแบบนี้มองสวยมากเลยถ้าถ้ามุมมันเป็นแบบแล้วแล้วมองเห็นแบบตัดแบบนี้นะ ในภาพไลฟ์สดป้าดูอ่ะสวยเลย
อ่า
อ่ามันจะมันจะตรงแบบนี้ไงมันจะสวย
อืม
แต่มีบางจุดมันยุ่ยยี่
อืม
แต่ถ้าทำนี้สวยเลยนะเนี่ยมันภาพนี้ออกมาเลยมันสวยเลย มันมันตรงตรง แล้วเราก็ ไปลองพ่นสีขาวลองดู อันนั้นของใครทำเสร็จเลยก่อนนะนะ สว คนละทีม จะรีบไปทานข้าวเลยหิวแล้วมั้งนะ ไม่อยู่ไปยี่เลย
ลองดูนะร้อยลงมาข้างล่างแล้วนะปุ๊บ ส่วนที่เหลือร้อยลงมาเลย
ตอนนี้เขาดึงให้ตึงมันเลยสวย
ร้อยลงมาเลยทีนี้เดี๋ยวค่อยร้อยจากข้างล่างดีกว่า
อยู่ที่ฝีมืออยู่ที่ฝีมือ
ขยับกล้องก่อน
ไม่รู้มองเห็นไหม
อ๋อนี่ไม่ได้มัดใช่ไหม ก็ดึงให้ตึงอันสุดท้าย เป็นไงล่ะความคืบหน้า ผลงาน อ๋อนี่คือสมบัติที่เก็บมาจากใต้โพนค้อเหรอ
ใช่
ป้าดโพนค้อมีสมบัติดินเผา เครื่องปั้นดินเผาสมัยไหนเนี่ย
อาจจะกลายเป็นทองแล้วนั่นน่ะ
ฮะอาจจะกลายเป็นทองข้างในก็ได้
ได้
ต้องทุบดูไหม ทุบดูเดี๋ยวมีคนต้องการคำตอบว่ายากเลยนะ ทุบของเขา
โค้งสุดท้ายแล้ว
เกาะลงมาสิ
นี่จะปล่อยแล้วก็จะทิ้งให้ดู โอ้จะทิ้งเข้ามาตรงนี้ นี่นี่นี่
เห็นไหม
เดี๋ยวแม่สุรพีสวย
เออจริงไหมจริงเข้ามาหักข้างใน
ทำ เหมือนทำรั้วบ้านให้เพื่อนเลยเนาะ
แล้วก็เจาะมาเลย
อ่ามันทำรั้วบ้านใช่ไหมมันเป็นขอบเขตนะ
เหมือนทำรั้วบ้านหลังหนึ่ง
ตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นโพนธรรมดา
ไม่ธรรมดา
แต่สำหรับเราไม่ธรรมดา สำหรับค่อยยิ่งไม่ธรรมดา
บอกเพื่อนว่างวดนี้ต้องได้รางวัลแล้วล่ะ
ค่อยอยู่ข้างในแล้วค่อยจะหวันดีวันนี้
อ่า
ต้องได้รางวัลแล้วล่ะทำรั้วบ้านสวยให้แล้ว
บอกว่ารางวัลแล้ว
แล้วก็จะมีทองระยิบระยับข้างใน
โอ้ไม่แน่นะไม่แน่ใครจะไป รู้ได้
ไม่รู้
แล้วเราก็เก็บมาให้หมดเนาะ ต้องขนไปทำ เออก็เห็นแล้วเราทำตรงตามขอบทางเดินนั่นน่ะสวยนะภาพมันออกมาสวยนะเอาไว้ไปแบบงดนิดงดนิด
เป็นไง ใช่ไหม
สวยดีสวยพูดถึงไม่สวย
ที่สวย
ภาพที่เราทำออกมานะ สวยดี
เวลาดูผ่านจอมันจะสวย
เออเจ้าสวยทางหน้าก็ยังสวยเลยแต่มีทรงมีขอบเขตแล้วก็ ยับซ้ายยับขวา สวนอีกที่หนึ่งที่จะทำก็คงข้างหอพระสิ
ตรงนี้ต้องมาเย็บอย่างนี้เลยสิ
ข้างหอพระทำสวนดอกไม้สวยไหม
ไงอีกเส้นหนึ่งไปในบ้านพอดีเลยเดี๋ยวเส้นหนึ่ง เอา
ข้างหอพระทำสวนดอกไม้ว่าโอเคหรือเปล่าเอาดอกไม้มาลง
ขยับกล้องไปสิ เดี๋ยวขยับกล้องไป
น่าจะสวย
โค้งสุดท้ายใกล้เสร็จแล้ว ไอเดีย เป็นแบบนี้
เอาดอกเอาสวยเอาอะไรมาใส่จะสวย ข้างหอพระกับ ข้างห้องตู้ลำโพง
มีเหลือ มีเหลือ
มีเหลือไม่น่าเชื่อว่ามีเหลือ
ตัวอันนั้นอ่ะมันเศษมันก็ร่องกระล่อง
อยากให้ใครแรงทำข้างในได้อยู่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวก็คิดจะพักเที่ยงได้เลย โอเคแล้วขนาดก็เหมือนว่าที่ได้
เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆนะฮะคุณผู้ชม
ไปเดินรอบก่อน
นี่ เป็นแบบนี้
เดินดูนะคะ
โอ้ ไปกลายเป็นตัว
กำลังมองว่าตรงหอป้าจะทำยังไงดี ข้างหอพระ ข้างหอพระถ้าเราเอาสวนดอกไม้มาใส่บนนะ
อืม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ นั่งอยู่ในหอพระก็มองวิวดอกไม้
ก็ต้องทำขอบ ขอบนอก
รถเข็น รถเข็นอีกทีนึง แล้ว
ก็ อ้าว
หึ
ไม่สุดนี่
อะไรมันเต็มแล้ว
ไว้เลยบอก
เออก็ว่าอย่างนั้นแหละมันเต็มแล้ว
ไม่ใช่เสือตรงนี้สิตรงนั้นตรงนี้ก็ดีนะ แต่มันจะแบบไม่สูงไม่ติ่ม
สำเร็จเสร็จสิ้น เขาเรียกว่า
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูป กับคนงาน
เขาเรียกว่าอะไร
เอาไปไหนมาสิ
เขาเรียกว่าอะไร
ตั้งกล้องสิครับ
ก็หามุมอยู่แล้วจะไปตั้งไหน
ตั้งตรงนั้นเลย
โอ้คนอยู่นู่น
จะไปส่งจากเครื่องบินด้วย
อืม อย่าทำล้มนะ
เร็วๆ
อย่าทำล้มโทรศัพท์มันจะล้มไหม
เร็วๆกันไหนโทรศัพท์
เกรงแล้วเนี่ยเกรงแล้ว
ระวังด้วย
หนึ่งสองสาม ทำไมทุกทุกทุกไอ้นี่มันต้องมีอ้าปาก
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
จ้า จะอาสา
ไป เติมพลัง